นี่พระรามสองเนี่ย ตรงเนี้ย
คือตอนนี้น้ำที่อยู่ด้านนอกตอนนี้มีบกพร่องตันเกือบ 100% แล้ว
ถนนพระรามสองท่วมตรงไหน
หนึ่งเชิงสะพานบ้านแพ้ว มันจะเป็นเพราะเนื่องจากว่า ถนนพระรามสองตรงช่วงสะพานมัน drop ลง เพื่อให้รถใหญ่มันลอดได้พอลอดเชิงสะพานใต้สะพานกลับรถ
ทางลอด
ครับ
แล้วก็
อีกส่วนหนึ่งตรงวัดเกตุม
ท่วมตรง ตรงนั้นจะเป็น
เนื่องจาก
บางโทรัฐ
ที่มันต่ำ ผมถึงจะบอกว่าจุดเนี่ยยังไม่นิ่ง นะว่าท่านจะได้จุดนี้ หรือท่านถ้าท่านเจรจากับเอกชนในท่านจะอยู่ตรงนี้ หรือ
เดี๋ยว ท่านผอให้ ทาง ประสานตรงที่
ครบแล้ว นะครับเข้ามา เนี่ยแล้วกระเพาะหมูพวกนี้มีหมดมันจะมีอยู่ฟันหลออยู่500อันเนี้ยที่ยังสร้างไม่เสร็จ นะของผมเนี่ยเมตรละ200,000แต่ชุมชนถ้าจะหล่อ อ๋อครับ ได้